นายกำลังขัดจังหวะฉันนะ ฉันกำลังทำคะแนนดีๆอยู่ นายเงี้ย เสียเส้นหมดรู้เปล่า
นายเสียเส้นแต่ฉันเสียหน้า
อะไร เสียหน้าอะไร <laughs> เมื่อทำเป็นหัวเสีย มีอะไรว่ามาฉันได้รีบไปจีบคุณนิดต่อ
นี่มนตรีนายเลิกยุ่งกับเมียฉันนะ
เรื่องอะไร
นายทำอะไรนายนึกถึงหน้าฉันบ้างดิ นายรู้ไหมว่าตอนนี้ใครๆเขากำลังจับตาดูนายกับเมียฉันอยู่เขาลือกันให้แซ่บไปทั้งกรมแล้ว เปิดหูนายฟังบ้างสิ
ก็ดีสิ <laughs> ลือกันเยอะๆยิ่งดี คุณนิดก็จะได้คล้อยตาม เวลานายหย่ากันก็สบายฉัน
แต่ตอนนี้เขายังเป็นเมียฉันอยู่นะ
ฉันรอได้ไม่มีปัญหา
แต่ฉันมีปัญหา
ปัญหาอะไรอ่ะ
นายรู้ไหม ใครๆเขากำลังลือกันว่า เขาพูดกันไปหมดแล้วว่าฉันเป็นไอ้ผู้ชายหน้าโง่ที่ถูกเพื่อนสวมเขาให้
นี่มันจะไปกันใหญ่แล้วนะ นายก็รู้ว่าฉันแค่จีบเอาไว้ก่อน ก็เราตกลงกันไว้แล้วไม่ใช่เหรอ
ใช่แต่คนอื่นเขาไม่รู้ แล้วฉันจะไปบอกให้ทุกคนเขารู้อย่างนี้มันเป็นไปไม่ได้นะ
แล้วนายจะให้ฉันทำยังไง
เลิกติดต่อกับเมียฉัน
นายจักร นี่นายกำลังหึงอยู่ใช่ไหม จักร นายรู้ไหม ว่านายเป็นคนกลับกรอกที่สุด นายบอกฉันเองอะว่า เกลียดคุณนิดยิ่งกว่าอะไร แต่นี่กลับมาหึงคุณนิดจนออกหน้าออกตาเงี้ย
นี่ฉันไม่ได้หึงนะ
ไอหมาหวงก้าง
ฉันไม่ใช่หมา
หมาอย่าเถียงเด้ นายเป็นตัวทำลายความหวังของฉันหมดเลย นายทำให้ฉันอกหักเพราะชิงตัดหน้าแต่งงานกับคุณนิด แล้วมาสร้างความหวังใหม่ให้ฉัน มายุให้ฉัน จีบคุณนิด และสุดท้าย ก็มากีดกันไม่ให้ฉันติดต่อคุณนิด นายเป็นอะไรของนายฮะ นายเป็นอะไรไป
ฉันจะเป็นอะไรมันก็เรื่องของฉัน แต่ฉันขอบอกให้นายรู้ว่านับตั้งแต่นี้เป็นต้นไป ห้ามนายไปไหนมาไหนกับเมียฉันหรืออยู่ตามลำพังสองต่อสองกับเมียฉัน แล้วถ้านายคิดจะจีบเมียฉันแล้ววะ นายทำได้เฉพาะต่อหน้าฉันเท่านั้นเวลาที่ฉันอยู่ด้วยต่อหน้าฉันเท่านั้น
นายจะบ้าเหรอ
ห้ามไม่ที่รับตาว่าไม่มีแต่
เอ้ย
เขาเป็นเมียฉันนายอย่าลืมนะ ฉันไม่มีทางเลือกให้นาย จำไว้ด้วยนะเพื่อน
ไอ้จัด นายจะหวงเมียไว้ให้ตัวเองเหรอวะ
อ้าวยกดีๆนะจ๊ะ เป็นอันว่าดิฉันไม่สมควรแม้กระทั่งพูดจากับคุณมนตรีใช่ไหมคะ
ก็ได้บ้าง แต่ในฐานะนางมหาศักดิ์ก็ระวังอย่าให้มันเพลิดเพลินจนเสียหายมาถึงฉันก็แล้วกัน
และเมื่อกลับไปอยู่บ้านมหาศักดิ์แล้ว คุณจะมีกฎเกณฑ์อะไรไหมคะเพื่อป้องกันการเสียหาย
เออ
เอ้าลีกลีกลีกใครเนี่ยลีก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 โอ้โห
ไกล
โอ้ย
ของพวกนี้นี่ของ
ของของคุณนิดนะครับ คุณนายให้ผมขนลงมาไว้ที่นี่ครับ แล้วโอ้โหยังมีอีกเยอะครับเหลืออีกมากเหลือเกินครับ
ตรงนี้มันยอก กดมากนัก
คุณแม่ คุณแม่ไม่ควรทำอย่างนี้เลยนะครับ
อ๋อ มันจะเป็นอะไรไปกับอีแค่ลงไปอยู่ข้างล่างมันจะเสียเกียรติยศตรงไหน
ที่เราตกลงกันว่าเราจะคุยเรื่องนี้กันอีกทีหนึ่งแต่ที่คุณแม่ทำโดยไม่บอกผมเลยสักนิดหนึ่งนะฮะ
อ้าว คนที่เป็นแม่ทำอะไรต้องบอกลูกทุกครั้งเสมอไปเหรอ แล้วแม่ถามหน่อยเถอะแม่ทำอะไรผิด
คุณแม่งัดห้องเขา
ห้องเขา บ้านเราห้องเราฉันจะงัดฉันจะพังใครจะทำไม
แล้วที่คุณแม่เอาของมีค่าของใช้ของมีค่าเข้าไปกองทิ้งไว้ที่ระเบียงนะมันถูกเหรอครับคุณแม่ฮะ
ก็ห้องนั้นเป็นห้องของตาเล็กแม่จะให้พี่สมัยเข้าไปอยู่แต่ของของแม่นั่นวางเอาไว้เกะกะพี่สมัยก็ต้องใช้ของของมันแม่ก็เลยให้เอาบอออกมาวางไว้ข้างนอก ทำไมอ่ะพ่อใหญ่จะว่าแม่ใช่ไหมเรื่องที่ทำสายยูกับกุญแจห้องพังใช่ไหม
ไอ้แค่เรื่องสายยูเรื่องกุญแจนะมันไม่ใช่เรื่องใหญ่ครับคุณแม่แต่ของของเขาสิครับ โธ่ คุณแม่ไม่รู้หรอกเหรอครับว่าเขาจะดูถูกเราดูถูกคุณแม่ว่ายังไงได้บ้างนะฮะ
ดูถูกเออลองมาดูถูกฉันสิฉันจะได้ตบก็ให้คราวนี้ฉันจะไม่ให้เราตบแล้วแต่ฉันนี่แหละจะตบเอง
คุณใหญ่คะ คุณใหญ่มีอะไรไม่สบายใจหรือเปล่าคะ ทำไมคะ หมู่นี้คุณใหญ่เป็นอะไร ลมเสียบ่อยเหลือเกิน แล้วก็ยังไปเกลี้ยกล่อมกับคุณนิดด้วย โถ่เอ้ยคุณนิดไม่ได้ผิดอะไรสักหน่อย เธอน่าสงสารเอาจะตายไป
เก็บข้าวของเรียบร้อยยัง
เรียบร้อยแล้วล่ะค่ะ
เขาบ่นอะไรหรือเปล่า
คุณนิดนั่นเหรอคะเธอจะบ่นอะไร เธออดทนอดจะตายไป มีอะไรเธอก็นิ่งเงียบของเธออยู่คนเดียว คำน้อยไม่เคยปริปากให้แสลงหูใครเลย แต่ว่าตอนนี้เธอหมองไปมากนะคะ ไม่เหมือนกับตอนที่ย้ายจากมหาศักดิ์มาอยู่ที่นี่ใหม่ๆตอนนั้นเธอร่าเริง แต่ไม่ทันใดก็
ฉันเอาลูกสาวเข้ามาทรมานแท้ๆเลย